สวัสดีครับผมธีเสียงยิ้มคนเดิมเพิ่มเติมคือหุ่นเพียวนะครับผมนะครับวันนี้ก็ จะมาทำคลิปที่ หลังจากทานไปได้3ขวดนะครับ3ขวดก็ ทำให้เรารู้สึกว่าการนอนแล้วก็อาการปวดเมื่อย ที่ลมมันดันขึ้นมาบริเวณกล้ามคอด้านหลังนะครับก็ ค่อยๆทุเลาเบาลงไปนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของ พุงที่มันโตๆนะครับ ตอนนี้ก็ นะ หุ่นดีนะครับแล้วก็เนื้อนุ่มไปที่ว่ามันยื่นออกมานะครับมันยื่นออกมานะครับ ก็ทำให้เราใส่เสื้อผ้าได้ดีขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ก็ เป็นผลพลอยได้นะครับแล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าปกติธีเสียงยิ้มจะเป็นคนที่ใส่หมวกแบบนี้ตลอดเวลานะครับแหมนี่คือสไตล์เพราะว่าอะไร ปิดบังผมบางแล้วจะอยู่มันก็ขึ้นมานะครับ มันคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบ มันก็เหมือนมันมีลายผมขึ้นมาก็อุ้ยมั่นใจก็เลยไปทำสีสักหน่อย <laughs> จะได้ดูวัยรุ่นหน่อยนะครับแล้วก็ได้หุ่นที่มันเฟิร์มลงนะครับนี่เห็นไหม มันก็ ถามว่า ผมก็ยังอ้วนอยู่ไหม ถามว่าอ้วนอยู่นะแต่ หน้าท้องไม่โตอ่ะมันก็สมส่วนของมันแล้วเห็นไหมถ้าไปดูจากคลิปที่แล้วนี่ก็คือ มันจะนูนออกมาแบบ เหมือนคนเป็นโรค อะไรอ่ะที่เกี่ยวกับไขมันพอกตับไป <laughs> อันนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหรือเปล่าก็กินดูนะครับก็ น้ำคาวตองเทพาดลนะครับกินดูเลยก็ ขับถ่าย แบบไหลลื่นมาก <laughs> ไหลลื่นมากแล้วก็การนอนก็นอนหลับสบายด้วยนะครับก็ รู้สึกว่าจะดูแลหลายอย่างด้วยนะครับตัวนี้นะครับรสชาติอร่อยมาก เหมือนไวน์เลย <laughs> อร่อยกว่าด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ลอง ติดต่อสอบถามดูได้นะครับว่า เนี่ยมันจะมี อาโค้ดให้นะครับเป็นสแกน add ไลน์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็หมดแล้วด้วยเดี๋ยวจะสั่งมานะครับก็ ขอบคุณอาจารย์โค้ชซอด้วยนะครับที่เป็นอาจารย์หมอนะครับที่ รู้เรื่องเกี่ยวกับ ระบบแพทย์แผนไทยนะครับก็แนะนำเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ในเมื่อลำไส้ระบบท้องมีอาการมีปัญหา มันจะทำให้ผิวหน้าเรา คล้ำลงนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ใช้แอปใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามือถือผมไม่มีแอปนะครับทำไม่เป็น นี่ก็คือ เปิดไฟ ในห้องอย่างเดียวเพราะมันมืด หน้ามันก็จะสว่างขึ้นอ่ะดูชัดๆนะครับ หน้ามันก็สว่างขึ้นด้วยแหละ เมื่อก่อนนี้เรามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเรื่องท้องมันก็ทำให้หน้าเราคล้ำลงด้วย ยังไงก็ ฝากไว้นะครับผม น้ำคาวตองเทพาดลนะครับอร่อยมากๆเลย